เดี๋ยวเรามาดูน้องกันครับหลอกให้เด็กอ่านหนังสือเราต้องเล่นเกมตัวนี้ เกมอะไรนะนี่ฝึกสมองนี่
นี่ไง
ปิ้งนี่อ้าว อ่านหนังสือ อ่านเร็ว อ่านเร็วอ่านเร็ว คุณ
คุณ
ถูก
ถูกจับ
จับ
หา
ข้อก่อนนี่ข้อ
ข้ อหา อะไร
ขออะไร ขออะบอ
ขอ โอ้ยตรงไหนด้วยเนี่ยนี่เหรอ
นี่ขออะบออะไร
ขอ
อะบอ
ขับ
รถ
รถ และ
เร็ว
เร็ว เกินไป
อุ๊บ
อุ๊บอะไรนะฮุบอะไรอ่ะ
โอ้ สรุปเลยคุณ
คุณถ
ถูกู
ก
จับ
จับข้อหา
ข้อหา ขับ
ขับ
รถ
รถเร็วเก
เร็วเกินไปฮุบฮุบอ้าวมา
ินไป ฮุบฮุบ
ทำไง ถูกจับข้อหาแล้วทำไงต่อเนี่ย เก็บทำไง ต้องทำยังไงก็ต้อง
บ๊าป๋า
ขี่หนีได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่บ๊าป๋า
ไม่ได้ทำไงล่ะ
ลอง
ทำไง
วัน นั่นเลย
ทำไง
มาดิ
เออนี่เอาไปให้เขา
นี่ไงนี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ นี่เอาใบขับขี่ให้เขาดิ
เอาไปขับขี่ไหน่
นี เอาขนมให้เขาป่ะนี่ เอาใบขับขี่เขาดู พอแล้ว
นี
ชนะแล้
ว่าแล้ว
ว
มันกันเป็นคนเปิดก่อนแล้วหวากันต้องได้
โชคดีคุยคุณโชคอะไร โชค
โชคดี
ครับ
ครับ
คุณ
คุณตำรวจ
ถัดไปนะ โอเค
เฮ้ยมันมีเอ็กอยู่ เอง
ไอ้อะไร
ไหนเนี่ย
นี่อ่านดิ เร็วๆ อย่าไม่ช่วยนะทอมอะไร
ทอม
ทอม
ก
ลัง
ำลัง หิว อยู่ แล้ว
เลย
เลย
ช่วย
ช่วยจับหนูให้
มัน
มัน หน่อย
หน่อย
เฮ้ย
ช่วยจับหนูมาหน่อยทำยังไงเอ้า เออชนะนะแค่นี้เองนะ
ใช่
เอ้าอะไรมันบอกว่าอะไร หิว
หิว
ต
ต
ลอ
ลอ
ตลอด
ด
เลย
เลยนะ
เจ้า
เจ้าแมวหิวตลอดเลยนะ
โอ้ แค่เนี้ยนะ
ใช่
เนี่ยเกมเนี้ยหลอกให้เด็กน้อยอ่านหนังสือ
ไม่อ่านแล้ว
<laughs> ไม่อ่านก็ทำไม่ได้นะ
ไม่อ่านแล้ว